ตอนที่ 3 ทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าของกิจการและนักลงทุน ทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ ในการเป็นเจ้าของกิจการและนักลงทุน ก้าวแรกก้าวเด็ก ก้าวแรกก้าวเด็กหลายคนคงเคยได้ยินคำพังเพยที่ว่าการเดินทางหลายหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก ผมขอเปลี่ยนสักนิดเถอะครับว่าการเดิน ทางหลายหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรก ผมขอเปลี่ยนสักนิดเถอะครับว่าการเดินทางหลายหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวเด็ก เป็นก้าวแรก ที่ผมเน้นอย่างนี้เพราะเห็นหลายคนชอบเริ่มต้นด้วยการก้าวกระโดดแทนที่ จะใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไป บางคนอยากลดน้ำหนัก 20 ปอนด์ภายในเวลารวดเร็ว เริ่มด้วยการอดอาหารออกกำลังกายวันละ2 ชั่วโมงทุกวันแถม ด้วย วิ่งอีกวันละ 10 ไมล์อาทิตย์เดียวเท่านั้นครับ น้ำหนักลดไป 2-3 ปอนด์ก็จริงแต่ร่างกายทนไม่ไหว แทนที่จะสวยกลายเป็นโทรมหรือไม่ ตัวเองก็เกิดความเบื่อหน่ายเสียก่อนในที่สุดจึงกลับ มากินมากขึ้นกว่าเดิมเพราะหมดกำลังใจเสียแล้ว ดังนั้นแทนที่จะกระโดดก้าวไกลผมแนะนำให้เริ่มด้วยก้าวเล็กๆเหมือนเด็กเริ่มเดินนั่นแหละครับ ความสำเร็จทางการเงินระยะยาวไม่ใช่วัดจากความไกล แต่วัดจากจำนวนก้าวและทิศทางที่คุณจะไป ถ้าเป็นเรื่องเงินคนส่วนมาก เริ่มรวมทั้งตัวผมด้วยมักจะชอบกระโดดแล้วก็พลาดล้มทุกที ยิ่งถ้าคุณติดอยู่ในหลุมของความทุกข์ยาก คุณคงไม่ อยาก ใช้ก้าวเล็กๆ แต่คงอยากมีบันไดพาน พาดจะได้ปีนขึ้นมาจากความเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองเสียที กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว ตอนที่ 3 ของหนังสือนี้ ผมจะอธิบายขั้นตอนการไปสู่ด้านขวาของเงิน 4 ด้าน ซึ่งมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน พ่อรวยสอนให้ผมเริ่ม ต้นเรียนขั้นตอนเหล่านี้ตั้งแต่ผมอายุ 9 ขวบ ทุกวันนี้ผมยังปฏิบัติตามขั้นตอนทั้ง 7 และคงจะทำต่อไปตราบใดที่ยังมีชีวิต สำหรับบางคนขั้นตอนที่ 7 อาจดูเป็นเรื่องยากเย็น และอีกหลายคนคงอยากก้าวกระโดดข้ามทีละหลายๆขั้นจะได้พบความสำเร็จในเวลารวดเร็ว ผมแนะนำว่าใจเย็นๆครับ ค่อยเป็นค่อยไป ก้าวเล็กๆมั่นใจกว่าครับ เราทุกคนคงเคยได้ยินคำพังเพยที่ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว เมื่อใดก็ตามที่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมจะต้องเรียนรู้มีมากมายเหลือเกินจนรู้สึกท้อถอย ผมก็จะถามตัวเองว่าถ้าผมจะกินช้างให้หมดทั้งตัว ผมจะต้องทำอย่างไร คำตอบคือต้องกินทีละคำ ผมจึงอยากจะแนะนำว่าเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกท้อถอย จงนึกถึงช้างเข้าไว้ เพราะการย้ายด้านไม่ใช่แค่การเรียนรู้เรื่องวิธีคิดเท่านั้น แต่รวมถึงการเรียนรู้ด้านอารมณ์ด้วย หลังจากที่คุณใช้ก้าวเด็กนาน 6-12 เดือนแล้ว จึงควรเริ่มต้นเหมือนคำพังเพยถัดไปที่บอกว่า คุณต้องเดินก่อนที่จะวิ่ง ดังนั้นผมจึงขอแนะนำให้คุณเดินด้วยก้าวเด็กเล็กๆ เดินธรรมดาแล้วจึงวิ่ง แต่ถ้าไม่ชอบ คุณจะทำเหมือนที่คนหลายล้านคนทำเมื่อต้องการรวยเร็วก็ได้ นั่นคือซื้อหวยรัฐบาลและหวังว่าคุณจะโชคดีเข้าสักวัน ลงมือก่อนถึงเส้นชัยก่อน ลงมือก่อนถึงเส้นชัยก่อน อุปสรรคที่ทำให้คนด้านซ้ายไม่สามารถย้ายไปอยู่ด้านขวาได้คือกลัวความผิดพลาด พวกเขาชอบพูดว่า ฉันกลัวความล้มเหลว หรือฉันต้องการข้อมูลมากขึ้น หรือไม่ก็คุณช่วยแนะนำหนังสือดีๆให้อีกสิ ความกลัวและไม่แน่ใจทำให้พวกเขาต้องติดบ่วงอยู่ในด้านซ้าย ใช้เวลาของคุณตามสบายเพื่ออ่านให้จบ 7 ขั้นตอนและทำแบบฝึกหัดในตอนท้าย การทำแค่นี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกสำหรับหลายคนแล้ว ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้ง 7 แล้วคุณจะมองเห็นโลกใหม่และโอกาสเพื่อก้าวเปลี่ยนแปลง อย่าลืมใช้ก้าวเด็กสโลแกนของรองเท้าไนกี้ลงมือทำเป็นคำสอนที่ดี แต่น่าเสียดายที่โรงเรียนของเรามักสอนว่าอย่าทำผิด ทำให้คนมีการศึกษาสูงหลายคนไม่กล้าลงมือทำ เนื่องจากกลัวความผิดพลาด บทเรียนสำคัญที่สุดที่ผมได้รับจากการเป็นครูคือ การศึกษาที่แท้จริงต้องก่อให้เกิดการเรียนรู้ทั้งด้านความคิด อารมณ์ และร่างกาย ดังนั้นการลงมือทำย่อมดีกว่าไม่ลงมือทำ ถ้าคุณลงมือทำแล้วผิดพลาด อย่างน้อยคุณก็เรียนรู้อะไรบางอย่างไม่ ความคิด อารมณ์ ร่างกาย หรือทั้งสามอย่าง บางคนได้แต่แสวงหาคำตอบ คิดว่าจะมีใครเขียนไว้ในหนังสือหรือทำวิจัยไว้บ้าง ซึ่งเป็นโรคชนิดหนึ่งและมักเป็นกันในหมู่คนมีการศึกษาดี แต่การเรียนรู้ของเราก็มาจากการลองผิดลองถูกมากที่สุด เราเรียนรู้วิธีเดินหรือขี่จักรยานจากการลองทำ คนที่ไม่กล้าลงมือทำดูเหมือนเป็นคนฉลาด แต่เขาอาจมีความพิการทางอารมณ์หรือร่างกาย หลายปีมาแล้วมีคนทำวิจัยเกี่ยวกับคนรวยและคนจนทั่วโลก เพื่อหาคำตอบว่าคนที่เกิดมาจนแต่กลายเป็นคนรวยในเวลาต่อมานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร จากการวิจัยนี้พบว่าคุณสมบัติ 3 ประการที่ช่วยให้คนจนไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ตามกลายเป็นคนรวยคือ 1. มีวิสัยทัศน์ไกลและมีการวางแผน 2. เชื่อในผลตอบแทนระยะยาว 3. นำหลักการคำนวณแบบทบต้นมาใช้ประโยชน์สูงสุด ผลวิจัยพบว่าคนกลุ่มนี้มีการวางแผนระยะยาวและมีความเชื่อมั่นว่าในที่สุดเขาจะประสบความสำเร็จทางการเงิน โดยยึดมั่นต่อความฝันและวิสัยทัศน์ พวกเขายินดีที่จะยอมเสียสละในระยะสั้นเพื่อความสำเร็จระยะยาว อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์รู้สึกทึ่งมากเมื่อเห็นจำนวนเงินที่เป็นผลของการคิดทบต้น เขาคิดว่าการคิดทบต้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มหัศจรรย์ ที่สุดของมนุษย์ การวิจัยนี้สนับสนุนความสำคัญของการเริ่มต้นด้วยก้าวเด็ก เพราะเมื่อเวลาผ่านไป การเริ่มต้นการเรียนรู้แม้เป็นก้าวเล็กก็สามารถทบต้นเป็นความรู้ที่มีค่า หากคุณไม่เริ่มก้าวแรก คุณจะไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ดังเช่นคนที่สะสมมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้การวิจัยยังแสดงให้เห็นสาเหตุที่ทำให้คนรวยกลายเป็นคนจน มีหลายครอบครัวที่รวยแต่ต้องสูญเสียความร่ำรวยไปเพียง3ชั่วอายุคน และไม่แปลกเลยที่พบว่าคนกลุ่มนี้มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีวิสัยทัศน์สั้น 2. ต้องการผลตอบแทนทันทีทันใด 3. ใช้การทบต้นอย่างผิดๆ หลายคนไม่พอใจที่ผมไม่ยอมบอกวิธีรวย พวกเขาไม่ชอบการวางแผนระยะยาว คิดแต่ว่าทำอะไรจึงได้เงินจำนวนมากในเวลารวดเร็ว เพราะมีปัญหาทางการเงิน เช่น มีหนี้สินที่เกิดจากการใช้จ่าย ขาดการลงทุน เพราะต้องการผลตอบแทนแบบทันทีทันใด เขาเชื่อว่ายังหนุ่มยังแน่น ต้องหาความสุขใส่ตัวเข้าไว้ เป็นการทบต้นในทางลบและนำไปสู่การเป็นหนี้ระยะยาวแทนที่จะเป็นความมั่งคั่งระยะยาว คนเหล่านี้ต้องการคำตอบในทันที แล้วต้องการให้ผมบอกว่าต้องทำอย่างไรแทนที่จะสนใจ รู้ว่าเขาต้องคิดอย่างไรจึงจะมีความสำเร็จทางการเงิน เขาต้องการคำตอบในระยะสั้นเพื่อแก้ปัญหาระยะยาว ต้องการเป็นคนรวยอย่างรวดเร็ว ผมคงบอกได้แค่ว่าขอให้โชคดีถ้าอยากรวยเร็วๆ สิ่งที่เขาต้องการคือโชค คำแนะนำยอดเยี่ยม คำแนะนำยอดเยี่ยม พวกเขาส่วนใหญ่คงไม่เคยได้ยินว่าคนที่รู้จักตั้งเป้าหมายมักจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่มีเป้าหมาย มีครูคนหนึ่งชื่อนายเรมอน แฮรอน จากเมืองออนทาริโก ประเทศแคนาดา ผู้ซึ่งจัดสัมมนาและขายเทปในวิชาการขาย การตั้งเป้าหมาย การเพิ่มรายได้เป็น2เท่า หรือการเป็นนักการตลาดแบบเครือข่ายที่ดี ถึงแม้วิชาเหล่านี้จะมีคนสอนอยู่มากมาย แต่ที่ผมแนะนำวิธีการของครูคนนี้ เพราะเขามีความเข้าใจหัวข้อเหล่านี้ดีมาก ซึ่งจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นในโลกของธุรกิจและการลงทุนในการตั้งเป้าหมาย ข้อแนะนำของเขาคล้ายกับการเริ่มต้นก้าวแรกโดยใช้ก้าวเล็กๆแทนที่จะ กระโดด ก้าวไกล ข้อแนะนำให้มีวิสัยทัศน์และความต้องการระยะยาว แต่เมื่อมาถึงการตั้งเป้าหมายแทนที่จะเป็นผู้ที่ทำได้เกินเป้าหมาย เขากลับแนะนำให้ทำต่ำกว่าเป้าหมาย ซึ่งก็คือการก้าวกระโดดโดยใช้ ก้าวเด็กนั่นเอง ถ้าต้องการร่างกายที่แข็งแรงแทนที่จะก้าวกระโดด เขาแนะนำให้ทำน้อยกว่าที่คุณต้องการทำ แทนที่จะไปออกกำลังกาย1ชั่วโมงให้ตั้งใจว่าจะไปแค่เพียง 20 นาที การตั้งเป้าเล็กๆทำให้เราทำสำเร็จได้ไม่ยาก และทำให้คุณรู้สึกอยากไปออกกำลังกาย เชื่อไหมว่าผมประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ เพราะ เป็นคนทำแต่น้อยในแต่ละวัน ผมเลือกก้าวเล็กๆตั้งเป้า ที่ทำได้ในแต่ละวัน เมื่อคุณทำได้ คุณจะรู้สึกมีกำลังใจและมีแรงใจมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายใหญ่ขึ้น ตัวอย่างเช่น ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะ ฟังเทปอาทิตย์ละ2ครั้ง ผมอาจจะฟังเทปม้วนเดียวกันหลายครั้ง ถ้าเป็นเทปดี แต่ผมจะฟัง2ครั้งใน1อาทิตย์เสมอ ผมและภรรยาตั้งเป้าไว้ว่าจะไปสัมมนา อย่างน้อย2ครั้งในแต่ละปี ในหัวข้อเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของกิจการและนักลงทุน เราไปพักร้อนกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ทำให้เราได้เรียนและเล่นไปพร้อมๆกัน นั่นคือการทำแต่น้อย แต่ยังมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ผมขอขอบคุณเรมอน แอรอน และเทปของเขาในเรื่องการตั้งเป้าที่ช่วยให้ผมทำสำเร็จได้โดยมีความเครียดน้อยลง โปรดอ่านต่อไปและจำไว้ว่าจงฝันให้สูง คิดให้ไกล ทำแต่น้อย และค่อยๆก้าวด้วย ก้าวเด็กนั่นคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณข้ามจากด้านซ้ายมาด้านขวาได้สำเร็จ ถ้าต้องการรวยคุณต้องเปลี่ยนกฎ ถ้าต้องการรวยคุณต้องเปลี่ยนกฎ ผมชอบพูดว่ากฎเกณฑ์ได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อคนได้ยินมักจะพยักหน้าเห็นด้วย และบอกว่ากฎเกณฑ์ได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่พวกเขาก็ยังทำแต่สิ่งเดิมๆอยู่ดี งบการเงินของยุคอุตสาหกรรม งบการเงินของยุคอุตสาหกรรม เมื่อผมสอนวิชาวางแผนการเงินให้ตัวเอง ผมเริ่มต้นโดยขอให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในงบการเงิน ซึ่งทำให้หลายคนได้พบความเปลี่ยนแปลงในชีวิต งบการเงินเป็นเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อให้คุณเห็นในสิ่งที่สายตามองไม่เห็น ทำให้รู้ว่าใครมีโรคร้ายทางการเงิน หรือใครมีสภาพทางการเงินแข็งแรง โดยส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาจะเป็นคนที่มีความคิดแบบยุคอุตสาหกรรม ทำไมผมจึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าในยุคอุตสาหกรรมคนไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้ กฎเกณฑ์ก็คือทำงานหนักแล้วนายจ้างหรือรัฐบาลจะดูแลคุณในวันพรุ่งนี้ นั่นคือเหตุผลที่เพื่อนผมหลายคนแนะนำให้เป็นข้าราชการ เพราะมีผลตอบแทนดี หรือไม่ก็แนะนำว่าทำงานกับบริษัทที่มีเงินบำนาญดี ซึ่งคำแนะนำเหล่านั้นเป็นคำแนะนำที่มีพื้นฐานมาจากยุคอุตสาหกรรม แม้ปัจจุบันกฎเกณฑ์จะเปลี่ยนไปแล้ว คนหลายคนก็ยังไม่เปลี่ยนกฎเกณฑ์ส่วนตัวของเขา ด้วยเฉพาะอย่างยิ่งกฎเกณฑ์ทางการเงินพวกเขาก็ยังใช้จ่ายโดยไม่วางแผนถึงวันข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่ผมมองหาเมื่ออ่าน งบการเงินผมอยากรู้ว่าพวกเขาจะมีวันพรุ่งนี้หรือไม่ คุณมีวันพรุ่งนี้หรือไม่ เพื่อให้เข้าใจง่ายต่อไปนี้คือสิ่งที่ผมมองหาในงบการเงิน งบกำไรขาดทุน รายรับรายจ่ายวันนี้ งบดุล ทรัพย์สินวันพรุ่งนี้ หนี้สินเมื่อวาน คนที่ไม่มีทรัพย์สินไม่มีวันพรุ่งนี้ เมื่อผมพบคนที่ไม่มีทรัพย์สินส่วนใหญ่เขาจะทำงานหนักรายได้หมดไปกับค่าใช้จ่าย ถ้าคุณดูช่องค่าใช้จ่าย2รายการที่มากที่สุดที่เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนคือภาษีและการผ่อนหนี้ระยะยาว รายการค่าใช้จ่ายจะเป็นดังรูปในหน้าถัดไป งบกำไรขาดทุนรายรับรายจ่ายจ่ายภาษีประมาณ 50% จ่ายหนี้ประมาณ 35% ค่าครองชีพ งบดุลทรัพย์สินหนี้สิน ดังนั้นรัฐบาลและธนาคารได้รับเงิน ก่อนที่พวกเขาจะได้รับเสียอีก คนที่ไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายโดยทั่วไป ไม่มีอนาคตทางการเงินและจะมีปัญหาทางการเงินภายในไม่กี่ปีข้างหน้า คนที่เป็นลูกจ้างเพียงอย่างเดียว ไม่มีเกราะป้องกันภาษีและหนี้สิน แต่ คนทำธุรกิจส่วนตัวสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณยังสับสนในประเด็นนี้ ผมขอแนะนำให้อ่านหรือกลับไปอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูก ซึ่งจะทำให้เข้าใจบทต่อไปนี้ง่ายขึ้น กระแสเงินสด3แบบดังที่ได้กล่าวไว้ในหนังสือพ่อรวยสอนลูก มีเงินสดหมุนเวียน3แบบคือกระแสเงินสดของคนจน คนชนชั้นกลาง และคนรวย รูปต่อไปนี้คือกระแสเงินสดของคนจน งบกำไรขาดทุนงาน รายรับ รายจ่าย งบดุล ทรัพย์สินหนี้สิน และรูปต่อไปเป็นของคนชนชั้นกลาง งบกำไรขาดทุนงาน รายจ่าย งบดุลหนี้สิน กระแสเงินสดแบบนี้จัดว่าปกติเป็นที่ ยอมรับในสังคมว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาดทีเดียว เพราะคนเหล่านี้มีเงินเดือนสูง มีบ้านสวยงาม มีรถยนต์และบัตรเครดิตอย่างที่พ่อรวยเรียกว่าฝันของคนชั้นกลาง เมื่อผมเล่นเกมกระดานทางการศึกษาที่เรียกว่าเกมกระแสเงินสดกับผู้ใหญ่หลายๆคน ผมจะเห็นพวกเขาหน้านิ้วคิ้วขมวดบ้างก็กุมขมับสับสนต้องต่อสู้และดิ้นรนทางความคิดกับ ตัวเลขและ ศัพท์ แสงทางการเงินการเล่นใช้เวลาหลายชั่วโมงไม่ใช่เพราะเกมยาวมาก แต่เพราะว่าผู้เล่นกำลังเรียนรู้สิ่งที่เป็นของใหม่ เหมือนกำลังเรียนภาษาต่างประเทศ แต่ข่าวดีคือ พวกเขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งเล่นบ่อยเท่าไหร่พวกเขาก็จะฉลาดขึ้นและเล่นเร็วขึ้นเท่านั้น เมื่อเข้าใจการเงิน เขาเริ่มรู้ตัวว่ากำลังมีปัญหาทางการเงินแม้จะเป็นเรื่องปกติสำหรับสังคมยุคอุตสาหกรรมกระแสเงินสดของคนชนชั้นกลางแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่เป็นปัญหาแน่ในยุคข่าวสารข้อมูล หลายคนที่ประสบความสำเร็จและเข้าใจเกม เริ่มหาคำตอบใหม่ๆ ความรู้ที่ได้รับแม้เป็นข่าวร้ายแต่ ได้ช่วยปลุกเขาให้ตื่นตัวในเรื่องการเงิน อาการหัวใจวายอ่อนๆที่มาเยือนเป็นเครื่องเตือนถึงปัญหาสุขภาพเมื่อเริ่มมีความเข้าใจ พวกเขาก็เริ่มคิดอย่างคนรวยแทนที่จะคิดแบบคนชนชั้นกลางหลังจากเล่นเกมกระแสเงินสดหลายครั้งพวกเขาก็เริ่ม ต้องการเป็นคนรวยและมองหาหนทางที่จะมีกระแสเงินสดของคนรวยตามรูปต่อไปนี้งบกำไรขาดทุน รายรับทรัพย์สินร่ำรวย และนี่คือรูปแบบความคิดที่พ่อรวยต้องการให้ไมค์และผม มีขณะที่ยังเป็นเด็ก เป็นเหตุผลที่เขาปฏิเสธที่จะขึ้นค่าจ้างเมื่อผมขอร้องและในที่สุดปล่อยให้ผมทำงานโดยไม่ได้ค่าตอบแทนพ่อรวยไม่ต้องการให้พวกเราติดอยู่กับความคิดที่จะทำงานเพื่อค่าจ้าง เขาต้องการให้ พวกเราคิดถึงทรัพย์สินรายได้ในรูปของกำไรเงินปันผลรายได้จากค่าเช่ารายได้จากธุรกิจหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในยุคข้อมูลข่าวสาร ยิ่งคุณพัฒนาความฉลาดทางการเงินและอารมณ์ได้รวดเร็วเท่าไหร่ คุณจะมีความมั่นคงและอิสรภาพทางการเงินได้เร็วเท่านั้น ในโลกที่การเป็นลูกจ้างเริ่มจะไม่มีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ กระแสเงินสด แบบนี้ดูมีเหตุผล สำหรับผมและ เพื่อจะประสบความสำเร็จแบบนี้เราต้องมองโลกจากด้านของ เจ้าของกิจการและนักลงทุนไม่ใช่จาก เพียงด้านลูกจ้างและคนทำธุรกิจส่วนตัว ตารางนี้ผมเรียกว่างบการเงินแบบยุคข้อมูล เพราะว่ารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากข้อมูลเท่านั้นไม่ใช่จากการทำงานหนักในยุคข้อมูลข่าวสาร ความคิดของการทำงานหนักไม่เหมือนกับยุคเกษตรกรรมและยุคอุตสาหกรรม ในยุคข้อมูลข่าวสารคนที่ทำงานหนักที่สุดทางกายจะได้ค่าจ้างน้อยที่สุด ซึ่งมันเป็นความจริงแล้วในวันนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อคนพูดว่าอย่าทำงานหนัก แต่ทำงานอย่างฉลาด พวกเขาไม่ได้หมายถึงทำงานอย่างฉลาดในฐานะลูกจ้างและคนทำธุรกิจส่วนตัว แต่หมายถึงทำอย่างฉลาดโดยการเป็นเจ้าของกิจการและนักลงทุน ดังนั้นความฉลาดทางการเงินและอารมณ์จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้ และในอนาคตฉันจะทำอย่างไรต่อไป ฉันจะทำอย่างไรต่อไป แน่นอนคำตอบคือเรียนรู้เสียใหม่และคิดให้เหมือนคนรวย ไม่ใช่แบบคนจนและคนชนชั้นกลาง นั่นคือ คิดและมองโลก จากด้านเจ้าของกิจการ และนักลงทุนอย่างไรก็ตามทางออกไม่ได้ง่ายเหมือนกลับไปโรงเรียนแล้วเรียนบางวิชาเท่านั้นการประสบความสำเร็จต้องมีความฉลาดทางการเงินและอารมณ์และมีระบบที่ฉลาดสิ่งเหล่านี้ไม่มีสอนในโรงเรียนสิ่งเหล่านี้ยากที่จะเรียนรู้เพราะหลายคนผูกติดกับความคิดที่ว่าทำงานหนักแล้วรายได้จะมากขึ้นเป็นวิธีแก้ปัญหาการเงินดังนั้นเขาจึงออกไปทำงานและทำงานหนักขึ้น เมื่อกลับบ้านเห็นข่าวตลาดหุ้นกำลังขึ้นเอาขึ้นเอาเขารู้สึกกระวนกระวายจึงออกไปซื้อรถใหม่บ้านใหม่หรือไม่ก็ออกไปเล่นกอล์ฟเพื่อหลีกเลี่ยงความกระวนกระวายแต่ปัญหาคือความกระวนกระวายก็ยังกลับมาอีก คุณเริ่มต้นคิดอย่างคนรวยได้อย่างไรคุณเริ่มต้นคิดอย่างคนรวยได้อย่างไร คนมักจะถามผมว่าจะเริ่มต้นคิดอย่างคนรวยได้อย่างไรผมมักจะแนะนำให้เริ่มต้นแต่น้อยและหาความรู้แทนที่จะรีบร้อน ซื้อกองทุนรวมหรือบ้านให้เช่าถ้าคนจริงจังและต้องการเรียนรู้ที่จะคิดแบบคนรวยผมแนะนำให้เล่นเกมกระแสเงินสด ผมสร้างเกมนี้เพื่อช่วยพัฒนาความฉลาดทางการเงินเป็นการฝึกฝนด้านความรู้อารมณ์และร่างกายเพื่อช่วยให้ค่อยๆเปลี่ยนความคิดเป็นแบบคนรวยเกมจะช่วยสอนสิ่งเดียวกับที่พ่อรวยสอนและสำคัญที่สุดคืออย่าคิดถึงเงินค่าจ้างก้อนโตหรือบ้านหลังใหญ่ กระแสเงินสดไม่ช่วยลดความกระวนกระวายความยากจนและการดิ้นรนทางการเงินที่จริงแล้วเป็นปัญหาทางความคิดและอารมณ์ทำให้คนติดกับอยู่ในสนามแข่งหนูถ้าตัวถ่วงทางความคิดและอารมณ์ไม่ถูกตัดทิ้งรูปแบบก็ยังคงเหมือนเดิมผมและนายธนาคารคนหนึ่งพยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาการเงินของเขาผมไม่ได้เป็นหมอแต่ผมเคยมีประสบการณ์ในการตัดนิสัยไม่ดีทางการเงินที่ได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัวทิ้ง นายธนาคารคนนี้มีรายได้ มากกว่า 120,000 เหรียญต่อปีแต่เขาก็ยังมีปัญหาทางการเงินเขามีครอบครัวที่ดีมีรถยนต์3 คันบ้านที่ใหญ่โตและมีบ้านพักตากอากาศดูเหมือนเป็นนายธนาคารที่มั่นคงแต่เมื่อผม ดูงบการเงินของเขาพบว่าเขามีโรคร้ายแรงทางการเงินและ จะร้ายแรงขึ้นภายในอีก 2-3 ปีถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ครั้งแรกที่เขาและภรรยาเล่นเกมกระแสเงินสดเขาดิ้นรนกระวนกระวายจิตใจล่องลอยและดูเหมือนจะไม่เข้าใจวิธีเล่นหลังจาก 4 ชั่วโมงเขาก็ยังติดกับอยู่ ทุกคนเล่นจบแต่เขาก็ยังอยู่ในสนามแข่งหนูเมื่อผมถามว่าเป็นอย่างไรคำตอบคือเกมเล่นยากเกินไปและน่าเบื่อ ผมจึงเตือนความจำเขาว่าเกมนี้จะสะท้อนถึงตัวตนของผู้เล่นหรือในอีกทางหนึ่งเกมนี้เป็นกระจกเงาสะท้อนให้เห็นตัวเราคำพูดนี้ทำให้เขาโกรธผมจึงถามว่าเขายังคงตั้งใจที่จะแก้ปัญหาอยู่หรือเปล่าเขาตอบว่าใช่ ผมจึงเชิญเขาพร้อมภรรยาซึ่งชอบเล่นเกมนี้มากให้กลับมาเล่นเกมอีกครั้งพร้อมกับ กลุ่มนักลงทุนที่ผมกำลังสอนอยู่1 สัปดาห์ต่อมาเขากลับมาเล่นด้วยความไม่แน่ใจแต่คราวนี้แสงสว่างเล็กน้อยเริ่มจุดประกายส่วนที่เกี่ยวกับบัญชีเป็นเรื่องง่ายดังนั้นเขาจึงค่อนข้างละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขซึ่งก็มีความสำคัญทำให้เกมมีค่าเขาเริ่มเข้าใจโลกของธุรกิจและการลงทุนในที่สุดเขาก็มองเห็นและเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าชีวิตการเงินของเขาเป็นอย่างไรและสาเหตุอะไรทำให้เขามีปัญหาอยู่เขายังไม่จบเกมเมื่อครบ4 ชั่วโมงแต่เขาเริ่มเรียนรู้และ ขอกลับมาเล่นอีกเมื่อจบการเล่นครั้งที่3เขากลายเป็นคนใหม่สามารถควบคุมเกมบัญชีและการลงทุนของตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นและสามารถออกจากสนามแข่งหนูเข้าสู่ทางด่วนได้ คราวนี้เมื่อเล่นจบเขาซื้อเกมและบอกว่าจะเอาไปสอนลูก เมื่อถึงครั้งที่ 4 เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเขาลดลง เขาได้เปลี่ยนนิสัยการใช้จ่ายและได้ลดหนี้จากบัตรเครดิตเขากำลังสนใจและศึกษาการลงทุนและสร้างช่องทรัพย์สินความคิดของเขาในตอนนี้อยู่ในช่องทางที่ทำให้เขาเป็นนักคิด ในยุคข้อมูลข่าวสารครั้งที่ 5 เขาได้ทดลองเล่นเกมกระแสเงินสด 202 ซึ่งเป็นเกมที่ยากขึ้นอีกหน่อยสำหรับคนที่เล่นเกมกระแสเงินสด 101 ชำนาญแล้ว ตอนนี้เขาสนใจและพร้อมที่จะเล่นเกมการเงินที่เสี่ยงขึ้น ซึ่งเป็นเกมที่เจ้าของกิจการและนักลงทุนที่แท้จริงเล่นกัน ข่าวดีที่สุดคือเขาสามารถควบคุมอนาคตทางการเงินของเขาได้แล้ว และกลายเป็นคนที่แตกต่างจากเมื่อพบ กันครั้งแรกอย่างสิ้นเชิง เขาขอให้ผมทำเกมกระแสเงินสดให้ง่ายขึ้น ผมบอกว่าถ้าอยากเล่นเกมที่ง่ายขึ้นให้เล่นเกมเศรษฐี ซึ่งเป็นเกมที่สอนอะไรหลายๆอย่าง เขากลายเป็นคนแสวงหาความท้าทายที่ยากขึ้นและ มองอนาคตทางการเงินของตนเองแจ่มใส เขาได้เรียนรู้ไม่เพียงแต่ทางจิตใจ แต่รวมถึงทางอารมณ์โดยอาศัยการผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบซ้ำๆหลายครั้งที่เกิดจากการเล่นเกม ในความคิดของผมเกมเป็นอุปกรณ์การสอนที่ยอดเยี่ยม เนื่องจากผู้เล่นได้ ฝึกความคิด สมอง อารมณ์ จิตใจ และร่างกาย